โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมโฟกัสเกมเมอร์นะวันนี้ผมจะมา อันนั้นนะครับ มาโปรโมทตัวไลน์เรนเจอร์นะครับ ผมจะมาโปรโมทตัว เดบิโรดอนนะครับเฟรลี่ด้วยกันนะครับ ก็ ดูรายละเอียดกันนะครับ พลังโจมตีต่อวินาทีนะโอ้โห โอ้โหพลัง เกาะนะ โอ้โหนะ มีแบบหลายแบบเลยนะ ไทยแรก 6,645 นะ พลังโจมตีปกติพลังเคลื่อนที่ปกตินะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ แล้วก็ ดูลองดูนะครับ จะดีสักแค่ไหนผมก็จะตัว นี้ แป๊บนึง เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะรีวิว เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ เดเลียผู้อัญเชิญน้ำแข็งนะครับ เดเลียนนะครับน่าจะเดเลียนนะ นี่ผมก็เพิ่งได้นะได้มา โอเคนะ แป๊บนึงครับขอดูนะ ก็ไปดูกันเลยนะ โอเคนะครับเราก็มาแล้วนะเราจะใช้คุณลูกเกดครับไปต่อสู้ด้วยกันนะครับ มาดูกันนะว่าเจ้าตัว นี้เจ้าตัวมังกรมันจะเท่หรือเปล่ามันจะโหอย่างที่พวกคุณคิดหรือเปล่า มันเป็นก็ปกติดีครับโอ้โห แต่ไม่ตายนี่ก็โหดนะครับ ไม่ตายก็โหดมากเลยดู รู้จักชาวยักษ์ของเรา วันนี้คุณพี่องุ่นมาช่วยนะครับ โอ้ก็ ดูนะบอสนี่เลือดแทบลดหมดเลือดนี่ลดนิดเดียวเองครับถือว่าแรงนะครับ ก็ดูถ้าจะพลาดบ่อยอยู่ตรงนี้ แล้วก็บอสดูสิ เยอะเลย โอ้โห โอ้ โห นะครับผมก็เริ่มแล้ว ดูนะ skill เขาก็แรงเช่นเคยนะ เราจะไม่ฟังเสียง คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะ แค่ 7 7 7 นาทีนะครับ โอ้โหใช้สอง ตอน นี้เราก็สองคน โอ้โห แล้วมันก็แรงนะตอนนี้ผมใช้เพิ่ม skill ให้นะ ใช่ครับ ก็ต้องใส่เยอะนะต้นนะเยอะพอสมควรนะก็ถึงจะสู้ได้แล้วมันก็ใช้แผนนะ เพื่อให้มันแรงขึ้นนะ โอ้โห แรงจริง ตายแล้ว เขาตีแล้วแล้วตีแล้ว ตายแล้วนะ น้ำเลือดน้องเสกนี่คืออะไรนะ น้องเสกเลือด110 เลย เฮ้ย มันใช้ไม่ใช้นะครับ ก็ใช้แล้ว เลือดเยอะแล้ว โอ้โหเยอะแล้ว ก็ถือว่า skill เรามีเช่นเคยนะ ถ้าอย่างนี้ก็ถึงเยอะแบบนี้เยอะก็พอใจนะ ถือว่าทำลายได้เยอะเลย อ้าวฟ้าประคับที่เขาก็จะลงมาครับ ไปแล้วครับลงตูมไปครับแล้วผมว่าผมไม่ออกเลยครับ ตอนนี้ เอ้ชนะไปแล้วนะครับ ก็ได้แค่นี้นะผมก็ขอลาไปตัวไปก่อนสวัสดีครับ